ธรรมะสวัสดีครับ พบกับผมผอ.ปานกับคลิปวิชาการเพื่อสรรสร้างสถาบันครอบครัว วันนี้เรามาเรียนรู้แบบประเมินสมรรถนะเด็กปฐมวัย หกสิบ ข้อ จากหลักสูตรปฐมวัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมาดูกันว่าลูกเราปฏิบัติได้ ปฏิบัติได้บางครั้งหรือจะต้องเสริม หนึ่ง รับประทานอาหารหลากหลายที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่และดื่มน้ำอย่างเพียงพอ สอง บอกได้ว่าอาหารใดไม่ควรรับประทาน สาม ล้างมือ มือที่เปื้อนหลังเข้าห้องน้ำและก่อนทานอาหารเอง สี่ รู้จักแปรงฟันด้วยตนเองอย่างถูกต้อง ห้า วิ่งแบบก้าวกระโดดหรือแบบม้าควบได้ หก เดินต่อเท้าถอยหลังเป็นเส้นตรงโดยไม่ต้องกางแขน เจ็ด วาดรูปคนที่มีส่วนประกอบ สิบ ส่วน แปด ใช้กรรไกรตัดกระดาษตามรอยเส้นโค้งหรือเป็นรูปร่างง่ายๆ เก้า พับกระดาษตามรอยเส้นโค้งหรือเป็นรูปร่างง่ายๆได้ สิบ จัดวางสิ่งของหรือวัสดุซ้อนหรือต่อให้เป็นรูปร่างต่างๆตามตัวอย่างที่ตั้งให้ดูโดยวางของซ้อนเป็นบันไดสี่ขั้นด้วยของสิบชิ้น สิบเอ็ด บอกความรู้สึกของตนเองทั้งทางบวกและทางลบต่อสิ่งของบุคคลหรือสภาพต่างๆได้ สิบสอง บอกความรู้สึกของตนเองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ สิบสาม อาสาที่จะทำกิจกรรมเพื่อแสดงความสามารถของตน สิบสี่ หยุดหรือสงบอารมณ์ไม่ดีลงได้บ้างเมื่อคุณครูแนะนำ สิบห้า บอกความคิดของตนเกี่ยวกับสภาพหรือลักษณะที่พบ เช่น ร้อนหนาวสนุก สิบหก บอกชื่อและอธิบายหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายได้สังเขปอย่างน้อยหกอย่าง สิบเจ็ด บอกชื่อเครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันได้อย่างน้อยสามชื่อ เช่นโทรศัพท์ บ้าน มือถือสาธารณะ คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ ตู้เย็น พัดลม สิบแปด บอกลักษณะบางประการของสมาชิกในครอบครัวได้ เช่น คุณตาผมขาวใส่แว่น คุณยายชอบไปวัด เก้า บอกบทบาทและการงานอาชีพของคนต่างๆในชุมชน เช่น พ่อค้าขายของ บุรุษไปรษณีย์ ยี่สิบ บอกวันสำคัญของชาติอย่างน้อยได้สองวัน ยี่สิบเอ็ด บอกได้ว่าในชุมชนมีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง เช่น บ้าน โรงเรียน ตลาด วัด ตั้งอยู่ไกลหรือใกล้บ้าน ยี่สิบสอง บอกได้ว่าสิ่งใดเป็นอันตรายต่อตนเอง ยี่สิบสาม รู้จักสถานที่ตั้งบ้านของตนเอง ยี่สิบสี่ บอกชื่อวันในหนึ่งสัปดาห์โดยเรียงลำดับได้อย่างถูกต้อง ยี่สิบห้า บอกวันสำคัญทางศาสนาของตนอย่างน้อยหนึ่งวัน ยี่สิบหก บอกได้ว่าในรูปมีอะไรที่ผิดปกติหรืออยู่ผิดที่หรือดูแล้วเป็นไปไม่ได้ ยี่สิบเอ็ด หยิบของตามจำนวน หกถึงสิบ ได้และบอกจำนวนได้อย่างถูกต้อง ยี่สิบแปด บอกชื่อผักต่างๆได้อย่างน้อยสามชื่อ ยี่สิบเก้า บอกปัจจัยที่ทำให้คนสัตว์พืชเจริญเติบโต สามสิบ บอกได้ว่าสิ่งใดเป็นของตนครอบครัวตนและสิ่งใดเป็นของผู้อื่น สามสิบเอ็ด บอกความสัมพันธ์ระหว่างคนสัตว์พืชและสิ่งแวดล้อมทางกายภาพอื่นๆ สามสิบสอง บอกผลที่เกิดขึ้นจากการรักษาและการทำลายสิ่งแวดล้อม สามสิบสาม เรียงลำดับภาพหรือเหตุการณ์ในภาพและอธิบายได้ สามสิบสี่ วาดรูปครอบครัวของฉันหรือบ้านของฉันได้ สามสิบห้า เปิดหนังสือดูภาพด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีหรือจนจบ สามสิบหก มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ส่งเสริมการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันภายในชุมชนโดยมีผู้ใหญ่ช่วย สามสิบเจ็ด อธิบายเล่าเรื่องโดยใช้อย่างน้อยสี่ประโยคต่อกันตามลำดับเหตุการณ์ สามสิบแปด ร่วมวงสนทนามีส่วนร่วมทั้งเป็นผู้ฟังและผู้พูดโดยใช้ภาษาที่สื่อความได้อย่างเหมาะสม สามสิบเก้า จับใจความได้ถูกต้องในเรื่องที่ฟังและหรือดูแล้วพูดหรือคำถามที่เหมาะสมกับเรื่อง สี่สิบ บอกความรู้สึกของผู้อื่นเมื่อเห็นสีหน้าท่าทาง สี่สิบเอ็ด บอกความหมายหรือสิ่งที่ควรทำเมื่อเห็นสัญญาณหรือสัญลักษณ์ต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สี่สิบสอง ชี้บอกพยัญชนะที่จำได้ในคำต่างๆอย่างน้อยสิบตัว สี่สิบสาม อ่านคำง่ายๆหรือชื่อตนเองได้ สี่สิบสี่ เข้าใจเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่บอกอันตรายและที่บอกความปลอดภัย สี่สิบห้า วาดรูปหรือเลือกรูปเพื่อสื่อความหมายโดยใช้สัญลักษณ์ สี่สิบหก บอกความแตกต่างของชุดพยัญชนะที่คล้ายกันได้ สี่สิบเจ็ด เขียนชื่อตนเองหรือชื่อเล่นได้ สี่สิบแปด เลือกใช้คำศัพท์ต่างๆได้อย่างถูกต้องตามความหมายที่ต้องการ สี่สิบเก้า บอกคำที่มีความหมายตรงกันข้ามได้ ห้าสิบ ใช้คำที่แสดงตำแหน่งแหล่งที่ได้อย่างถูกต้อง ห้าสิบเอ็ด พูดให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องในหนังสือที่มีภาพประกอบที่ตนอ่านว่าชอบหรือไม่ชอบ ห้าสิบสอง สามารถเข้าใจคำศัพท์ง่ายๆจากการฟังภาษาที่สองได้ ห้าสิบสาม อดทนรอคอยที่จะได้สิ่งที่ต้องการ เสร็จแล้วจึงไปเล่น รอรับของโดยไม่แย่งของจากมือ ห้าสิบสาม อดทนรอคอยที่จะรอสิ่งของที่ต้องการได้ ห้าสิบสี่ เข้าแถวตามลำดับก่อนหลังโดยไม่แซงคิว ห้าสิบห้า ควบคุมตนเองให้ทำงานจนเสร็จแม้ว่าจะมีสิ่งเร้าให้ไปทำอย่างอื่น ห้าสิบหก ไม่เอาของของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ห้าสิบเจ็ด ไม่ก้าวร้าว แกล้งหรือทำร้ายคนหรือสัตว์อื่น และไม่ทำลายสิ่งของต่างๆ ห้าสิบแปด ยอมรับกฎกติกาเวลาเล่นกับเพื่อน ห้าสิบเก้า ฟังเพื่อนและแสดงความคิดเห็น และข้อ หกสิบ ข้อสุดท้าย ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคมอย่างง่ายๆ ในครอบครัว โรงเรียน และชุมชนได้ ธรรมะขอบคุณครับ